โน่นมาแล้ว มาสองคน จ้า
ตาพ่อแน่
ไปไหนล่ะ
ตลาด พ่อ
ไปเอารถมาเด้อ หมู่เขาก็สิไปนำ
ไป พาเมือไปดิ
หมู่เขาก็สิไปนำเด้
สวัสดีครับ วันนี้ผมพรานบ้านๆ ครับผมนะ ระว่างนะครับ หลังจากนี้นะครับ ว่างๆ ตอนเย็นนะครับ ก็รับหน้าที่นะครับ เป็นพลขับครับผมนะ ขับมอไซค์เล็กครับนะ มารับลูกสาวครับ วันนี้ ลูกสาวก็จะเลิกโรงเรียนแล้วครับนะ วันนี้พรานบ้านๆ นะครับ รับหน้าที่มารับน้องปันปันนะครับนะ น้องปันปันนะครับ เพิ่งอยู่ ป.1 นะครับ ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของน้องนั่นแหละครับนะ ต้องมารับทุกวันนั่นแหละครับนะ ก็สลับสับเปลี่ยนกันนะครับ เวลาพรานบ้านๆ นะครับ ลาพักกลับมานะครับ ก็จะมารับน้องนะ น้องก็ใกล้จะเลิกโรงเรียนแล้วครับ ก็เลิก 4 โมงเย็นทุกวันนะครับ นี่ครับ ก็เป็นโรงเรียนเล็กๆ นะครับนะ เดี๋ยวเราก็มารอรับน้องปันปันนะครับ ดูน้อง ส่วนน้องพอดนี่ส่วนมากกลับเองครับนะ เขาจะกลับกับเพื่อนเขา เพราะว่าน้องพอดนั้นโตแล้วนะครับ อยู่ ป.6 แล้ว ก็มีเพื่อนๆ นะครับ เขาไปส่งบางทีนะครับ ก็ระยะทางก็ประมาณนะครับ 1 กิโลจากบ้านนะครับ มาโรงเรียน ถ้าเดินมาก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ก็เลยมารับนะครับ ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของน้องนั่นแหละครับนะ ก็วันนี้ก็พ่อลาพักก็เลยนะครับ ผมก็เลยได้นะครับ มารับน้องแทน มารับน้องครับวันนี้นะ เดี๋ยวรอเขาเข้าแถวแล้วก็เลิกนะครับ ประมาณ 4 โมงเย็นนู่นแหละครับ โอ้โห เด็กนักเรียนก็เต็มนะครับ ก็เป็นโรงเรียนไม่ใหญ่นะครับนะ โรงเรียนไม่ใหญ่ โรงเรียนขนาดเล็ก แต่เดี๋ยวผมก็มาถึงก็มารอก่อนนะ เพราะน้องยังไม่เลิกเลย ไม่รู้ว่าจะเลิกตอนไหนนะครับ ประมาณ 4 โมงเย็นนี่แหละครับนะ ตอนนี้นะ เราก็มารอทุกวันนะครับ สลับปรับเปลี่ยนนะครับ มีพ่อตามั่งนะครับ แม่ยายมั่งนะครับ เพราะว่าถ้าวันไหนพอแฟนไปทำงานครับนะ แฟนพรานบ้านๆ ไปทำงานก็คนดูแลก็จะเป็นนะครับ พ่อตากับแม่ยายนะครับนะ พอน้องก็โตแล้วอาบน้ำแต่งตัวอะไรเองได้แล้วครับนะ กินข้าวเสร็จ ก็มาโรงเรียนได้ นี่ นักเรียนมาเตะฟุตบอล เห็นไหม นะครับ ผู้หญิงก็เล่นได้ฟุตบอล เฮ้ แต่ลูกสาวยังไม่มาครับ ยังเรียนอยู่มั้งนะครับ น่าว่ายังเรียนอยู่ ไม่งั้นก็ยังเล่นกับเพื่อนนั่นแหละครับ นะ ยังเล่นกับเพื่อนอยู่นะ วันนี้ เดี๋ยวก็รอน้องก่อนครับ เดี๋ยวน้องมา รอสักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเข้าแถวก่อนครับ โอ้ มาแล้วครับ ลูกสาวผม เด้ แม่เลยบ่เนี่ย ถ้าเข้าแถวก่อน เออ เดี๋ยวรอเข้าแถวก่อน เอากระเป๋ามาไว้ก่อน เฮ้ย คือเหงื่อแตกแต่ ฮะ ร้อนมาก ร้อนมาก อากาศร้อน ลูกสาวน้องปันปันนะครับ กำลังอยู่ ป.1
มาหาเนาะ
เหงื่อแตกเลย
เจ้าอยู่ไสนี่เจ้า
แหม มารับเรียบร้อยครับ น้องปันปัน อันนี้นะ พ่อมารับ โน่นเป็นลิงอยู่ข้างหลังครับ เดี๋ยวพากลับเลยวันนี้ <laughs> เอ้า ดูระยะทางที่เรากลับครับ มาแล้ว กลับมาแล้ว เห็นไหม อะไรเนี่ย
รถอะไรเหรอ
เด็กๆก็เดินเต็มเลยครับ ตามถนนนะ เพื่อนๆ เราก็มาถึงบ้านเรียบร้อยครับผมนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ